สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูจีนศรีนัมมัง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลบัวลายค่ะ ความเป็นมานะคะ ซึ่งได้มาถึงตรงนี้ก็คือทางกรมการพัฒนาชุมชนนำโดยท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมีโครงการนโยบายลงมาที่จังหวัดให้ทุกจังหวัด โครงการไปถึงอำเภอนะคะให้มีการอบรมผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ได้รับความรู้ความเข้าใจ เข้าถึงและก็พัฒนานะคะซึ่งดิฉันคนหนึ่งเป็นตัวแทนผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลบัวลายซึ่งอำเภอได้คัดเลือกเอาหมู่บ้านของดิฉันหมู่สิบเอ็ดบ้านหนองบัวพัฒนานะคะก็ได้เข้าอบรมจำนวนสิบห้าคนรับความรู้ พอรับความรู้เสร็จแล้วก็เราก็เข้าถึง ในชุมชนของเราบอกทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวนะคะขนุนกินได้เพื่อแบ่งปันให้คนในตำบลแล้วก็ ตำบลใกล้เคียงนะคะซึ่งเราก็ได้ทำแล้วก็มีการพัฒนา ขึ้นมานะคะเพราะว่า ทางพัฒนาชุมชนอำเภอก็ให้ความสำคัญ นำโดยท่านพัฒนาการอำเภอแล้วก็พัฒนากร ออกเยี่ยมยังหมู่บ้านต่างๆนะคะ ให้กำลังใจนะคะซึ่ง ตำบลบัวลายก็เป็นตำบลหนึ่งที่ได้ปลูกผักเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งเราก็มีบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงไก่ ทุกอย่างนะคะที่ปลูกเอาไว้ค่ะก็เลยไปหากันไม่ได้เพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดนะคะซึ่งหมู่บ้านเราปลูกผักมากค่ะปิดบ้านสามเดือนเราอยู่ได้นะคะแล้วทีนี้ก็มา มามาสู่ประตูปันสุขนะคะดิฉันคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีผักเยอะๆนี่ เราจะเอาไปให้บ้านโน้นบ้านนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันต้องอยู่ระยะห่าง นะคะก็เลยมีแนวความคิดว่าสองตายายคุยกันว่าจะต้องเอาผักที่สวนเนี่ยมาไว้ที่ประตูแขวนไว้ทีนี้ไม่ใช่แต่บ้านเราเรามารับเอานะคะบ้านอื่นผ่านไปผ่านมาก็มารับเอาผักที่ประตูปันสุขของเรานะคะรู้สึกภูมิใจมากค่ะที่เราทำตรงนี้ได้ ดิฉันก็จะทำไปจนว่าโควิดจะซานะคะทุกวันจะมีถุงอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเป็นผักเราก็จะมาแขวนไว้ทุกวันนะคะอันนี้คือคือความตั้งใจนะคะที่จะทำ ค่ะ